วันนี้เรามาตกปลาช่อนนะครับ ที่ขวาวศรีนครินทร์นะครับผม คลองก็จะยาวไปนู่นนะครับผม มากับน้องไลท์สองคน เดี๋ยวมาดูกันครับ โดนครับ โดนครับ กลางน้ำ กัดกลางน้ำ จะตกคลอง แหม ตะครุบก่อนนะครับ ตะครุบก่อน ใส่สวยอยู่นะครับเนี่ย โอเคครับ อึ่งยางนะครับผม อึ่งยางเหมือนเดิม ดูตัวที่สองครับ
เฮ้ย จับไม่โดน เฮ้ย
โอ้ น้องไลท์ครับ ดูน้องไลท์สับยังโหด น้องไลท์ พ่อเป็นมือกล้องให้ อึ่งอะไร
อึ่ง
อึ่งยาง
ใช่
สุดยอดเลยนะ น้องไลท์
ตามกัดเยอะ
อ่ะ เอาออกไปไกลๆหน่อย มันกระโดดใส่พ่อ โอเค เดี๋ยวชมไม้ต่อไป โดน นี่ เอ้ย ไปคันติดอีก โอ้ย บิดกำเทหนอ นี่ไง อยู่ อึ่งยางแล้ว อึ่งยางมิดคอ โอเคครับ อึ่งยางมิดคอนะครับ ดูสิครับ กัดใต้บัวใช่ไหม ใต้บัวก็ดูสิครับ ดูฮะ ป้ายนะครับ เขียนว่าห้ามจับสัตว์น้ำในเขตหนองหานตลอดแนว ฝ่าฝืนมีโทษปรับ 10,000 บาท ดูฮะ นี่คลองสาธารณะนะครับผม โอ้ต้องไหล
เด็ดออกเลย
สุดยอดจังเลย โอเค โอเค
ยำยำเอาจนได้
โอ้กุ้งย่างใช่ไหม จัดไป ฮะสภาพคลอง
ตีเล่นๆนี้นี่ ตีเล่นๆโอ้
นะโอเคชมไป อะไร ฮะ ติดไหนเกี่ยวข้างเลยเหรอ ฮะ แน่นอน ไซส์ย่างเกลือ แดดเดียว
กัดไม่เข้าปาก
<laughs>
เข้าแก้มเลย
โอ้น้องสุดยอดเถอะวะ ไปต่อเรา โอ้โหท้องไหลโดดอีกแล้วครับ <laughs> อยู่ไกลกันเลย น้องไหลโดดอีกแล้ว สุดยอดทั้งไร
อะไรพ่อชี้หน้าหรือทำไม
สุดยอดเลยอ่ะ กี้กัดพ่อไปโดดตรงนี้ เป็นไง
เบรกออกเลย
โอ้โหสุดยอด อ่ะชมต่อไป ไปเรื่อย โอ้โหน้อยจัด น้อยจัดกัดโหด ดูดโอ้หาเอ้ยติดยากก่อนโอ้ ขวยเอ้ย ใต้น้ำเลยอันนี้ใต้น้ำเลย ว้าว
ตกน้ำซะ
อึ่งยางมิดคอ อุ๊บโอ้ยโดนเฉย โอ้กัดดีเหมือนปลาเลี้ยง นะทั้งไรโอ้หลุดเฉยเลย หลุดเฉย
ไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหม
น่ะ
หาเยะสายไฟจ้อย
ไปเยอะแยะ
ระวังระวังให้มันหมุนก่อนให้เหยื่อหมุนปุ๊บโอเค
เบรกอ่อนไปหรือเปล่า
ไม่อ่อนหรอก ปุ๊บอีกแล้วปุ๊บโอ้ยกัดดีเหมือนป่าเลี้ยง <laughs> เฮ้ยอะไร
ฮะ
กัดดีเหมือนปลาเลี้ยงนะเหรอ เอาไหมไป น้องไลครับผม ลงปุ๊บโดนเลย บอกน้ำตื้นๆ ดูว่าโอ้โห
ใหญ่จัด เห็นน้ำตื้นๆเลยโคตรใหญ่เลยนะ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ โห
เห็นน้ำตื้นๆเลยโคตรใหญ่
ดู ครับน้ำตื้นๆครับ ดูปลา โอ้ ยังใหญ่น้ำตื้นๆอยู่ได้ไงวะ เอาแล้วเหยียบความเยอะ
ใหญ่เกินดู
สุดยอดเลยเนาะ โอ้โหอยู่น้ำตื้น
คิดว่าไม่มีปลาน่ะอู้
โอ้
ใหญ่เกิน
โดนได้ไงวะ แจ๋วเลย
โอเค
เดี๋ยวเรามาเทปลาดูนะฮะว่า สองคนเราจะตกได้กี่ตัว จะถึง10ตัวไหม
เกินเลย
แล้วเรารอดูอ่ะ เอาเทดูดิ โอ้ หนักน้ำหรือเปล่านี่
ดีหนักน้ำดูสี
ฮะ ไหนเหกระเป๋าก็ดี โอ้โอ้ตัวใหญ่โอ้ โอ้ โอ้ อะไรสองคนนี้นะสองคนเรานี่นะ ฮะ สองคนเราทำไมตกได้เยอะเท ฮะน้องไลครับ เห็นน้องไลได้ตัวใหญ่กว่าเขาเลยโอ้ ยิ่งใหญ่อะ โอเคครับจบทริปวันนี้ครับผม